ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้ว3ล้อแล้วครับ เดี๋ยวอีก1ล้อก็แป๊บเดียวเนาะ ก็ เปลี่ยนล้อครับก็ไม่เคยเปลี่ยน ซื้อน็อตใหม่ใส่ spacer ใหม่
หนูหรอกไปถ่ายดู
อ๋อ
ถ่าย
อันนี้เปลี่ยน
ร้าน ยางเก่าแลกกระเป๋าค่ะ
เอ้าออกกล้องก่อน
ยางเก่าไม่เอา
โปรโมทบริษัทก่อน
ยางเก่าแลกกระเป๋าไม่ต้องไปโปรโมทหรอกพี่
ลิ้มเจริญนะครับ
เจริญยางยนต์
ลิ้มเจริญยางยนต์โฆษณานะ
ไปโน่นไปถ่ายโน่นเลย
สวัสดีครับวันนี้เรา เอา L300 ปู่เงิน มาเปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนล้อไททัน นี่ถ่ายรูปมิสู มันจะหล่อรูปปู่จะหล่อขึ้นไหมครับ นี่ ทำเปลี่ยนล้อครับ เดี๋ยวกินกาแฟสักแก้ว เดี๋ยวรอดูความหล่อครับ เอาปู่เงินไปก่อนล้อ ดูสภาพครับปู่เงิน เปลี่ยนล้อไททันครับ ช่วงนี้ก็ ช่างมาแล้วครับก็มาเปลี่ยนล้อกันนะครับ เปลี่ยนล้อปู่เงินเดี๋ยวก็คิดโครงการทำสีใส่แหลกเก็บตังค์แล้วครับ ช่วงนี้ก็ใช้ตังค์เยอะ ค่อยๆทำครับปู่เงิน เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเปลี่ยนแล้วจะสวยไหมครับ
มันเป็นบางช่วงบางช่วงก็เงียบบางช่วงก็มา
ช่วงนี้ก็เริ่ม
หยุด4 วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ใส่ยาง อยู่นี่แล้วปะ มันขี้เกียจคนเยอะ
คนเยอะใช่
เห็น น้องๆไปเที่ยวทะเลกันแล้วก็ขึ้นเขา
ไม่ได้ไปกับเขา
ไม่ไปครับหนุ่มโสดได้เลยไม่ไปไหน
อ่า
อันนี้ก็ดูภาพครับก็ คุยกับพี่ผู้จัดการร้านนะครับ <laughs> ช่วงนี้บริหารอย่างเดียวนะไม่ค่อยได้ไอ้นั่นแล้วเนี่ย
ครับ
กี่ปีแล้วพี่อยู่นี่กี่ปีแล้ว
อยู่นี่30 กว่าปี
สุดยอดเปิดแล้วเนาะ ก็อยู่ ลูกน้องก็เยอะครับวันนี้ร้าน
ไม่หรอกเด็กๆเขาทำ เขาทำกันได้กันหมดทุกคนแล้วไง
ครับ
หาเหล็กอันนี้เขาเป็นบวกเยอะ
ครับ ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้ว3ล้อแล้วครับ เดี๋ยวอีก1ล้อก็แป๊บเดียวเนาะ
ครับ
เปลี่ยนยาง เดี๋ยวปูเงิน ปูเงินชื่อปูเงิน <laughs> ซื้อตามทุกงวดนะยังไม่ถูกครับ ก็ แต่งปูเงิน
ว่าทะเบียนนี่ไม่ต้องโอนแล้วเนี่ยผมว่า เอาย่างเก่ากลับเลย
เอาอย่างเก่าเก่ากลับเอาใส่ด้านหลังให้ผมด้วยก็ได้ อ๋อเดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
เดี๋ยวต้องใช้กุญแจ
กุญแจต้องกุญแจเปิดเอากุญแจอยู่นะ เดี๋ยวเอายางกลับก่อนเขาบอกยางใหม่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เผื่อญาติจะใช้
ถ้าเกิดว่าคนที่บ้านใช้เอาไปเขาใช้
ครับ เปลี่ยนยางแป๊บเดียว ก็ เปลี่ยนล้อครับก็ไม่เคยเปลี่ยน ซื้อน็อตใหม่ใส่ spacer ใหม่ <laughs> ปู่เงินนะ ก็
ถ้า ไม่ใส่ spacer ก็ติดบ่า
มันจะติดนะครับ
เอานิดนึง
อันนี้ก็ ดูบรรยากาศนะครับกับการเปลี่ยน กับนายช่างครับก็ที่ร้านลิ้มนะครับ ลิ้มเจริญ ยนต์ ใครสนใจมาเปลี่ยนก็มาติดต่อได้เปลี่ยนยาง รวดเร็วครับทันใจการบริการดีเยี่ยมครับก็ใครสนใจก็มาได้ นี่ก็รอ ปู่เงินเปลี่ยนยางใกล้จะเสร็จละ นี่ สวยขึ้นเยอะครับเงาแต่สีมันยังไม่ค่อยดีเดี๋ยวค่อยทำสีใหม่ เก็บตังค์นะครับค่อยๆทำไป สวยขึ้นเยอะครับ ได้ครับวางเทิร์นหน่อยก็ได้ อ๋อได้ครับได้ถ้ามันไม่ลื่นนะ ถ้างั้นก็ไว้ตรงข้างหน้านะครับ
ตั้งก็ได้
เดี๋ยวเราไว้ด้านหน้าดีกว่า
ตั้งตรงนี้ได้อยู่
ครับ ตั้งได้สัก 2-3ล้อได้อยู่เนาะ
เพราะว่าไอ้ตัวเลยนะตำหลักมันจะต้องยกได้ตรงนี้ยกขึ้น
ครับ นี่ เรียบร้อยเปลี่ยนล้อไวมาก โอ้เงาใหม่เพชรเลย ล้อสวยครับ กู้เงิน ตรงนี้ก็ เปลี่ยนยางเปลี่ยน ล้อแม็ก แป๊บเดียวครับเรียบร้อยเสร็จละไวมาก ช่วงนี้ก็ เปลี่ยนเรียบร้อยครับเก็บยางเก่าไว้ก่อนครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศ
โอ้ทำใหม่ต้องเปลี่ยนประตูใหม่อะ ยางกรอบประตูใหม่อีกหลายรายการ
<laughs> ใช่อันนี้มันล็อกแล้วมันไม่แน่นมันน่าจะเป็นตรงที่บุ๋มนะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ทำสีครับ
ต้องเปลี่ยนยางขอบประตูอีกหลายรายการ ไอ้ 28,000นี่คือว่าทำสีอย่างเดียว
<laughs> ครับ
อุปกรณ์ยางขอบประตูพวกนี้
ครับ โอเคใช่ครับ
เราต้องจ่ายเพิ่มอีก
ช่วงนี้ก็ เปลี่ยนแม็กเรียบร้อยครับปูเงินเรา สวยขึ้นเยอะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำต่อไปครับ พอดีก็คุยกับนายช่างร้านนะครับก็ แลกเปลี่ยนความรู้ครับก็เก็บภาพประทับใจแล้วก็คุยกันครับ ก็เปลี่ยนขอบแม็กใหม่ก็สวยขึ้นนะครับ หมดตังค์อีกนิด <laughs> โอเคครับเก็บภาพกับปูเงินครับ <laughs> ช่างเขาก็ลองขับดู โอ้สวยขึ้นเยอะครับ
หนูหรอกไปถ่ายดูนะถ่ายร้าน
อ๋อ อันนี้เปลี่ยน ยางเรียบร้อยครับ
โอเค
นี่ก็แถมกระเป๋าครับ
ยางเก่าได้กระเป๋าค่ะ
เอ้าออกกล้องก่อน
ยางเก่าไม่เอา
โปรโมทบริษัทก่อน
ยางเก่าแลกกระเป๋าไม่ต้องไปโปรโมทหรอกพี่บอย
นี่
ยางเก่าอะถ้าพี่แลกกระเป๋า
เดี๋ยว ออก YouTube นี่เปลี่ยนยางได้ที่ ร้าน
ลิ้มเจริญพี่
ลิ้ม ลิ้มเจริญนะครับ
ลิ้มเจริญยางยนต์
ลิ้มเจริญยางยนต์โฆษณานะ
ไปโน่นไปถ่ายโน่นเลย
มาเปลี่ยนยางปุ๊บได้ของแจกแล้วใครสนใจครับ ที่ร้านลิ้มเจริญยางยนต์นะครับ เบอร์โทรเนี้ย 054420000 นี่ก็ แถมกระเป๋านะครับ น่ารักนี่ อันนี้ก็แถมใบนึงนะครับ ดูว่าอันไหนน่ารักนี่น่ารักเนี่ย น่ารักน่ารัก สวยครับก็เขาให้เลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับ เปลี่ยนยางเสร็จอันนี้เราก็มาดู บรรยากาศร้านนะครับมาเปลี่ยนแม็กปรุงเงินนะครับ ช่วงนี้มาเช็คศูนย์ครับเปลี่ยนยางเรียบร้อยก็ช่างไปลองขับมา เหยียบสแลงเลยนี่ก็ตั้งศูนย์เช็คช่วงล่างนิดนึง เดี๋ยวจะเสร็จแล้วครับจ่ายเงินเรียบร้อยครับ นี่ก็ดูบรรยากาศทางร้านครับ ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆครับ ก็นั่งคุยอะไรไปครับ ยางรับปีใหม่แจกนะครับ ที่ลิ้มเจริญยางยนต์นะครับ ใครสนใจ ดูบรรยากาศ นี่เราก็ รอ รับรถครับสักพักคงน่าจะเสร็จครับเที่ยงพอดี เดี๋ยวเราก็ จะ พาปู่เงินไปเที่ยวครับไปบริษัทแล้วก็ หาอะไรกินข้าว พักผ่อน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเราก็ กลับนะครับช่างก็ตั้งศูนย์พูดอะไรให้ฟังเกี่ยวกับการเบี่ยงทรงเมืองซ้ายผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่พี่L300เราครับ ก็มาเปลี่ยนยางที่ ลิ้มเจริญยางยนต์นะครับเผื่อใครสนใจก็มาเปลี่ยนได้ลิ้มเจริญ นี่ดูบรรยากาศครับ L300 เปลี่ยนยางนี่ครับใครสนใจก็มาได้นะครับก็ โอเคครับกับคลิปนี้ ผมก็จะจบคลิปนี้ครับกับปู่เงิน L300 ครับ ถ่ายคู่พี่ปู่เงินครับ โอเคครับสวัสดีครับกับคลิปนี้นะครับสั้นๆ ปู่เงิน หล่อละ